ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ ก็พบกับครูแบงค์นะครับ ในรายวิชาศึกษานะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องสื่อกับตัวเรานะครับ ในสำหรับ หน่วยนี้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์อิทธิพลของสื่อที่มีต่อพฤติกรรมสุขภาพนะครับ ผังการเรียนรู้นะครับ ก็ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือสื่อที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต เกมออนไลน์ โทรทัศน์ โทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเองครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ เราได้พบเห็นได้ใช้สื่อรูปแบบต่างๆ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ เกม ภาพยนตร์ หนังสือพิมพ์ และอินเทอร์เน็ต ซึ่งต่างก็มีการนำเสนอข้อมูลทั้งที่ดีและไม่ดีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเลือกใช้สื่อไปในทาง แบบใดนั่นเองนะครับ ไปดูอันแรกนะครับที่ครูแบงค์ได้เอามาให้ลูกดูนะครับ ก็คือสื่อที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสุขภาพก็คือคอมพิวเตอร์ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือข้อแรกคืออินเทอร์เน็ต ปัจจุบันนะครับ ทุกบ้านนะครับจะต้องมีอินเทอร์เน็ต ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มีบทบาทในชีวิตประจำวัน เพราะเป็นสื่อที่มีความรวดเร็ว สะดวกในการติดต่อสื่อสารและสามารถสื่อข้อมูลได้หลายรูปแบบ การใช้อินเทอร์เน็ตมีทั้งประโยชน์และโทษ ผู้ ใช้จึงควรเลือกใช้ที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนะครับ ต่อไปไปดูอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ต การอันตรายมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือการถูกชักชวนให้ทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย 2 การถูกล่วงละเมิดทางเพศและการถูกข่มขืน 3 การถูกล่อลวงไปค้าประเวณี 4 การถูกหลอกลวงไปให้เสียทรัพย์สินนั่นเอง ก็หมายความว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย ในด้านผลเสียนะครับที่หลักๆ 4 ข้อชัดๆเลยนะครับ 1 เลยที่เขาบอกไว้ว่าคือถูกชักชวนให้ทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย 2 ก็เป็นการ ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ถูกข่มขืนโดยการ ถูกล่อลวงไปค้าประเวณี หรือว่าถูกล่อลวงไปข่มขืนนะ บางคนก็ถูกหลอกลวงให้เสียทรัพย์สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน การยืมเงินนะครับ โดยการแฮ็กข้อมูลเองนะครับ การป้องกันอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ต 1 ไม่ควรบอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่อาศัยให้กับคนที่เราไม่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตครับ โดยเฉพาะสิ่งสำคัญคือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ควรให้ใครรู้เด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะทำให้ มิจฉาชีพนะครับนำเลขเราไปใช้ในทางที่ผิดได้2นะครับแจ้งผู้ปกครองทุกครั้งเมื่อจะใช้อินเทอร์เน็ตและใช้ตามกำหนดระยะเวลาที่ได้รับอนุญาต 3 หลีกเลี่ยงเว็บไซต์ที่มีข้อมูลรูปภาพหรือข้อความหยาบคายนะครับ 4 ถ้ามีบุคคลที่คุยทางอินเทอร์เน็ตนัดพบไม่ควรออกไปพบและควรแจ้งให้ผู้ปกครองทราบ 5 ไม่ควรพูดคุยสนทนาเรื่องเพศเรื่องลามกไม่สุภาพทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับคือเกมออนไลน์ เกมออนไลน์มีหลากหลายรูปแบบนะครับนิยมเล่นกันคือเกมออนไลน์นี่แหละสำคัญเลยในวัยของพวกเราเนี่ยจะติดเกมออนไลน์มาก เกมที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะอันตรายมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับทำให้เสียสุขภาพเสื่อมโทรมสายตาสั้นนะครับเพราะเป็นการที่ทำลายสายตาเนื่องจากอะไรครับลูกเพราะว่า เราจ้องโทรศัพท์นานๆนั่นเองนะครับก็ทำให้ประสาทสายตาเราเสีย2ทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารเครียดต้องการเอาชนะบางเกมเนี่ย เล่นเพื่อต้องการเอาชนะ เล่นกันเป็นวันไม่ยอมกินข้าวก็มีนะครับเครียดนะครับ3ทำให้หมกมุ่นในการเล่นเกมจนไม่สนใจการเรียน4เกิดการเลียนแบบความก้าวร้าวความรุนแรงของการ์ตูนที่อยู่ในเกมบางตัวการ์ตูนก็ มีความสำคัญนะ เช่นตัวยิงตัวอะไรต่างๆก็ทำให้เกิดความรุนแรงและเกิดการเลียนแบบเกิดขึ้นได้นะมีให้พบเห็น กันทั่วไปนะครับในปัจจุบัน การป้องกันอันตรายจากการเล่นเกมออนไลน์นะครับหนึ่งไม่ออกนอกโรงเรียนเพื่อไปเล่นเกมในช่วงเวลาเรียนนะครับซึ่งครูคิดว่าในวัยของเรานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คงจะยังไม่ออกไปนะครับ2ขออนุญาตและกำหนดระยะเวลาในการเล่นเกมกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับอย่างน้อย ถ้าเล่นได้ก็ควรจะไม่เกิน1ชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่ามากกว่านั้นก็ทำให้ร่างกายแย่นะครับ3ไม่เล่นเกมที่ใช้ความรุนแรงมีการต่อสู้ที่มีภาพลามกอนาจารต่างๆเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเลยลูกมันเป็นสิ่งไม่ดี นะครับ4ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ในเวลาว่างเช่น ไปเล่นกีฬาอ่านหนังสือนะครับการเล่นเกมในช่วงเวลาเรียนจะทำให้เสียการเรียนด้วยนะครับนะโดยเฉพาะ วิชาที่เราเรียนกับคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะลูกนะถ้าเราบางคนเนี่ย ใช้คอมพิวเตอร์ในทางที่ผิดนะครับระหว่างที่ครูสอนก็อาจจะไปนอกเรื่องเล่นเกมออนไลน์เล่นเกมบ้างทำให้เราเสียการเรียนไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับด้านโทรทัศน์ โทรทัศน์เนี่ยเป็นสื่อที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้ชมมากที่สุดนะครับการชมโทรทัศน์เนี่ยควรเลือกชมให้มันเหมาะสมกับวัย โดยรายการโทรทัศน์เนี่ยจะแสดงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชมรายการโทรทัศน์ทั้งก่อนและระหว่างการออกอากาศเพื่อให้ผู้เลือกชมเนี่ยชมตามความเหมาะสม สัญลักษณ์แสดงกลุ่มผู้ชมจะมีดังต่อไปนี้นะครับนักเรียน นี่คือการชมนะครับก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำคอยดูแลตลอดเวลา ไปดูสัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์แรกนะครับ ปอปลาเลข3แล้วก็บวกนะครับหมายถึงสัญลักษณ์รายการสำหรับเด็กในวัย 3-5 ปี สัญลักษณ์ที่2ครับดอเด็กเลข6แล้วก็บวกคือสัญลักษณ์รายการสำหรับเด็กอายุ 6-12 ปี ส่วนสัญลักษณ์ที่3นะครับทอทหารและเขียนว่าทุกวัยนั่นก็หมายความว่าสัญลักษณ์รายการทั่วไปนะครับเหมาะสมสำหรับทุกวัย ต่อไปนะครับขยับขึ้นมานิดนึงคือบวกสัญลักษณ์บวกขีดถูกผิดและนอนหนูแล้วก็13บวกหมายถึงสัญลักษณ์รายการที่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่13ปีขึ้นไปนะครับสีจะแตกต่างเมื่อกี้เป็นสีเขียวตอนนี้สัญลักษณ์เริ่มเป็นสีเหลืองนะครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า13ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงอายุ 11-12 ปีนะครับ ซึ่งสองสัญลักษณ์นี้ก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับการรับชม ยิ่งสัญลักษณ์สุดท้ายครับนอหนู 18 บวกสัญลักษณ์รายการที่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และสุดท้ายนะครับสัญลักษณ์ฉอชิงนะครับสัญลักษณ์ฉอชิง เฉพาะผู้ใหญ่รายการเฉพาะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนเห็นไหมครับเขาบอกอยู่แล้วในสัญลักษณ์นะครับ ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและ เยาวชนอาจจะมีภาพที่มันไม่เหมาะสมออกทางอากาศทางโทรทัศน์ได้นะครับ ต่อไปอันตรายจากสื่อโทรทัศน์นะครับหนึ่งคือการเลียนแบบพฤติกรรมที่ใช้ความรุนแรงของตัวแสดงในการ์ตูนภาพยนตร์หรือละครนะครับสองการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับเนื่องจากอะไรครับลูกดูจากสื่อโทรทัศน์แล้วนำไปทำเป็นแบบอย่าง สามการฆ่าตัวตายเลียนแบบตัวแสดงหรือข่าวอาชญากรรมเมื่อมีปัญหานะครับสี่การเลียนแบบการแต่งกายของนักแสดงทำให้เกิดอันตรายทางเพศคือการแต่งกายล่อแหลมนะครับใส่นุ่งสั้นห่มสั้นนะครับ ต่อไปคือการป้องกันอันตรายจากสื่อโทรทัศน์ หนึ่งควรขอคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครองในการเลือกชมรายการโทรทัศน์สองไม่หลงเชื่อคำโฆษณา ชวนเชื่อต่างๆที่ปรากฏในโทรทัศน์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นใบงานนะครับเป็นใบงานให้ลูกนะทำทั้งหมด4ใบด้วยกันใบงานที่1นะครับจงอธิบายเรื่องสื่อในชีวิตประจำวันจากหัวข้อที่กำหนดให้อันนี้จะมีอยู่ในหนังสือเรียนนะครับส่วนใบงานที่2นะครับหรือใบงานที่6นั่นเอง ครูจะให้สัญลักษณ์มาทั้งหมด5สัญลักษณ์นะครับให้ลูกเขียนคำอธิบายนะครับเขียนคำอธิบายแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับ ใน รูปสัญลักษณ์นั้นนะครับก็ใบงานที่7นะครับเป็นใบงานสุดท้ายนะครับ ดูสัญลักษณ์รายการที่กำหนดให้แล้วบันทึกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ มีทั้งหมด4รูปภาพนะครับ ครูจะให้สัญลักษณ์มาแล้วลูกเขียนว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรเด็กในวัยเรียนนะครับควรหรือไม่ควรดูรายการลักษณะนี้ให้เขียนมาเรียบร้อยนะครับแล้วพบกับครูแบงค์ได้ไหมนะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ